เรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น
ค่ะ
สามสิบเอ็ด บาทเศษๆแล้วนะครับหลายฝ่ายก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกนี่แหละครับคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเมื่อวานก็มีการมอบหมายให้แบงก์ชาติเนี่ยแหละครับไปดูมาตรการต่างๆโดยเฉพาะการป้องกันการเก็งกำไรค่าเงินบาทหลังจากค่าเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาในรอบสองปีนะครับ
ค่ะหลังจากที่ค่าเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์แล้วค่ะต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งตั้งแต่ต้นปีนั้นแข็งค่าแล้วประมาณ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ คุณกรณ์ จาติกาวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยเลยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเป็นห่วงนะคะ
ว่ายังไงครับ ครับ
ว่าอาจจะมีการเก็งกำไรค่าเงินบาทในอนาคตเลยจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปศึกษามาตรการป้องกันค่ะเนื่องจากมีแนวโน้มว่าการค้าของไทยจะเกินดุลอย่างต่อเนื่องจากเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวซึ่งก็จะทำให้มีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามามากนะคะประกอบกับเศรษฐกิจของสหรัฐก็ยังคงอ่อนแอด้วยทำให้เงินทุกสกุลที่อิงกับดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
ค่าที่ที่สูง เจนนะครับ แล้วก็มีบางประเทศที่มีอัตราแข็งค่าที่ใกล้เคียงกับเราอ่อนกับเรานิดหน่อยก็คืออย่างเช่นอินโดนีเซีย นะครับเพราะฉะนั้น โดยรวมๆแล้ว
แต่คุณผู้ชมครับถ้าเทียบในระดับภูมิภาคจริงๆแล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทขณะนี้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับค่าเงินบาทของประเทศในภูมิภาคก็จึงยังไม่เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการส่งออกของไทยก็เห็นได้จากตัวเลขของการส่งออกที่ตอนนี้ขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องแต่กลับมีผลดีต่อการนำเข้าสินค้าทุนและก็วัตถุดิบนะครับผู้ประกอบการไทยก็มีต้นทุนการนำเข้าที่ลดลง
เออเราก็ต้องติดตามดูแลเรื่องนี้นะ
ทางด้านผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับธาริสาวัฒนเกต
จริงแล้วเขามาเขาคงไม่พักที่บ้านแล้วเขามาเป็นตัวหรือไม่ก็คงต้อง
ยืนยันว่าได้เข้าไปแทรกแซง ตลาดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพื่อไม่ให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีความผันผวนมากเพราะว่าจะกระทบต่อผู้ส่งออก
ค่ะ ก็ก็เอ อก็ก็จับตาดูอยู่
แต่จากการตรวจสอบขณะนี้ยังไม่พบเงินที่ไหลเข้ามาเก็งกำไรอย่างชัดเจน
นะคะยังไม่อยากจะ ชี้ ก็เป็นเรื่องที่
โดยช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม
ก็ก็เอ่อทุกคนคง
เงินบาทแข็งค่าขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเนื่องจากมีเงินไหลเข้ามาลงทุนในตลาดพันธบัตรและก็หุ้นไทยหลังปัญหาการเมืองตอนนี้เขาบอกว่าคลี่คลายลงไปแล้วนะครับ
ระมัดระวัง ขณะนี้ยังไม่